อ๋อ เนื้อต้มครับผม
เอาเป็นต้มแซ่บต้มขมสิ
เอาต้มแซ่บก็ได้ครับ
ต้มแซ่บเนาะ ส่วนนะครับ
ใส่ปูบ่จ้ะ
ใช่ครับ แห้งมักและปูหอมๆอ่า เยอะมากครับผม นี่ไงทีเด็ด ปูข้างใน สุกแล้วบ่ครับเนี่ย
ยังเด้
เอาเลยครับเอาคือเอา
นำเลยเนาะ
ดองแบบดิบๆเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม
ไปสอนเอาว่างน้ำท่วมนี่จ้ะ
โอ้เห็ดทำเองหาเองครับ
<laughs> ทำเองหาเอง
ครับ
ปูสารคามปูสารคาม
อยู่สารคามครับผม
ข้ามเลยจ้ะ
ทีเด็ดลงไปเลย อืมเยอะมากครับผม ครึ่งคุก
มักมักร้อยหรือว่าร้อยพี่
มากอยู่ครับมากอยู่ พอดีนะครับ
มักร้อย วะ
เรียกได้เลยครับชอบยังไง อืมหอมมากเลย โอ้โห สวยงามกว่าเก่าเลยครับนี่ เป็นยับมาจากหม่องเก่าได้หน่อยครับผม แต่ก่อนอยู่ฝั่งข้างๆครับ ไก่ไก่ย่างเหมือนเดิมนะครับผม ตรงข้ามกับ โลตัส บางสามหมอแล้วก็ปตท ว้าวไปแล้วครับผมนี่ครับแนะนำเลยครับไข่มากไงชิปตำปลาครับร้านนี้เป็นสุดยอดดีครับ นี่ ตำปลานี่โอ้ สุดยอดเลยแล้วก็ก้อยครับผม แต่ผมเอาเป็นต้มแซ่บนะครับมักเป็นต้มแซ่บ แต่ขันมักขมก็จำเอาครับผมแจ่วขม พริกกระเทียมแล้วก็ผักแบบ สดมากจัดเต็มมากเลย นะครับลุย แล้วกินข้าวแซ่บมากก่อนเป็กสีพ่อ
เดี๋ยวได้ตามธรรมเนียมครับผู้เรียนกินก่อน
เออ ดื้อ นี่ครับมากินก้อยตรงจังสี่ก่อนครับผม
อ๋อคือการเป็นการให้มารยาทได้นี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถ้ามียาพิษจังสิบ่มาตายก่อนนะว่าหมาย
พอตายตายทั้งกันไม่ก็เลยเริ่มนี้
หมอ
โจนครับผม เป็นการ ตอมรับรสเขาแบบให้มัน พร้อมรับก้อยดิบๆเนื้อมันๆ
ไอ้ว่าผมบัดดีบ่บัดดีครับผมว่าน่ะสวัสดีอยู่
อ่า เอาไหมสวัสดีครับ ลุยเลย นะครับมันก้อยมันจานเต็มเลยครับผม อืม
เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตขำ เอาสิ โอ้โห
แซ่บมากคือ ครับ
อันเนี้ย ต้องปั้นเขาไม่เยอะ ยังไม่ได้เยอะ
ไหนลองตำปลาทีหนึ่งก้อยเพิ่นเว้าอยู่ดิ ป๊อตำปลาแม่
เอาไปแล้ว
สุดยอดอีหลี ครบตัวอย่างไม่หมดหอยอันทะเลครับผม เซอรี่ ผักดองถั่วสดๆ อืม เตรียมหาเนี่ยมาห้องข้างผัก เอาเลย อืม แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับตำปลาเผ็ดเผ็ดจุดจวด หนึ่งต้มแซ่บ วางก่อนวางก่อน อืมครับผม
อืม อืมน่ารักครับ เอ้ยเขาว่าไอ้ตัวออก
ว้าวอีครับลองเบิ่งนี่จัดเดี๋ยวสิรู้ตำปลานี่คือต้องกับวะ โอ้ตำแซ่บดีครับ
ใช่
ถือทั่วดินทั้งคักนะไม่ว่าใส่กรอก อืม กรอกเซเว่นยังแซ่บเลย
ไอ้หัวก็คือ
<laughs> ชิมเบิ้งเลยรสชาติมัน
อือหืออืมจับเลยบอกปากเขาเลย
เป็นไง <laughs> โมแมนมากรอกใส่กรอก
อืมบ่
กรอกน้อยหน่อย แล้วก็เป็นปูครับปูเป็นหอมไปดิ รับถามว่าใส่ปูวะ ใส่ดูครับผม ตำไม่ยังกับยา นี่ปูเนี่ยโห แต่ต้องเป็นปูดีครับ นี่ดิเอาลองเบิ้งนี่
หืม
ที่เบิ้ง
แล้ว
ใส่กรอกใช่เป็นนะครับแล้วนั่น
มันมันบักกอกแค่เรื่อง
<laughs>
ฟังผิด
นี่มาเบิ้งนี่ครับผมที่นี่ ว้าว เจ้าเห็ดหอยทอดต้องเอามาใส่ต่ำนี่ได้เสย อืม
ต้มแซ่บ
ทางผลมาก่อย ครับ หอยแบงผู
อือหือเบิ่นเลย
เป็นไดเป็นได ลองระบอเนี่ย ก่อยโน่นหนึ่งได้อยู่นี่ อืม ผักหรือ
สดนี่ต้องสด
อืม
สดเลือด อืม
เป็นไง แซ่บตัวเฮ็ดบ่
ต้องแบบ
แซ่บมา ฝีมือครับ แนะนำเลยครับ
โน้หนึ่งอยู่
บอกเลยว่าโน่หนึ่งเลยนี่ฝีมืออีหลี แต่บ่เก่งกันพัฒนาร้านบ่ได้เรื่อยๆครับผมลูกค้าเขาเรื่อยๆเขาต้องพัฒนาได้เลยครับ อื้อหือ
อันนี้อันโน้หนึ่ง
นี่อันปลารสชาติแบบ เป็นหลายความ มันมันตักเครื่องให้กับหูครับผม เดี๋ยวถามราคาครับต้องหน่อยแม่ขามาก่อน ราคาบ่แพงพร้อม เนี่ยเขาค่ะถามราคานะครับ
ครับ
เผื่อคนจากมากินน้ำ ก้อยยักบาทครับก้อย
ก้อย ก้อยแปดสิบบาทครับ
บอกเลยเดี๋ยวดี
แปดสิบบาทต้มนะครับ
ต้มแปดสิบเพื่อนเลย
ต้มกับแปดสิบจับป้าครับ
หกสิบบาทครับ
ปลาหกสิบ
ทางไปอุดร
อืมสุดยอดครับผม แซ่บครับแซ่บ รสนี่แหละครับผมบอกเลยรสอร่อยแบบ ฝีมือดี ถ้ากินผู้เดียวจะหาว่าอันนั้นนะครับ ถ้าแข็งสายแบบความจริง
ให้ ให้สังเกตเอาครับอันไหนอันไหนสดดูมัว
อืม <laughs> ยังไม่ใช่ทราบเหมือนกันมั้งนะ
ดูเย้า
<laughs>
มาเอานอกเอา
จกไปหลายไหม
น่าจะเป็นของน้อง
<laughs> ทักได้เป็นคนเป็นสีเขาซอยยกเขาคนเราซอยผู้เดียวครับ
ของเหนียวของแท้
อืม ห้องหลังพูดมาบ้างทุกคน
ว่าหันหูว่าว่าคนมาหลายกับบ่ไปแล้วครับ
<laughs> นี่สองคนครับผม ยกเขาคนเราสองคน
คนเดียวเลย กลับมาหวัดนอนหลับเลย
ขอพ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดเองครับ ผมเด็ดหลายครับ เจ็ดสิบก็สอบเพิ่น แปดแปดสิบครับผม ลองมึงแล้วแกสองเที่ยวหยัดมาเต็มรถเลย
ฝนตกวันที่ไหนมันทำมา
อืม เกือบแล้วว่าหันเดียวครับ
เขามาหอนยังไม่ดีฝนตกพอดี
พ่อเพิ่งกับฟ้าไปตลาด
เขามาเรียง
<laughs> ว่าได้ดีว่าไปฟังครับผม น้องเขาว่านิสัยดีเหมือนเดิมครับ
เอา
ยังดีขึ้นเขา
ไป
ไม่ได้เขาน้องเขาว่าเป็น
นี่จะสิดีกว่าเก่าแล้วครับ
คนบดีแล้ว น้องเขาก็เมื่อเก่าแล้วครับผม แต่เขาแบบพักหายใจซื้อคือมุดน้ำไปเมื่อยเลยขึ้นมาหายใจก่อน
นี่ครับ บอก
ได้ บ่ดีให้น้อง
แล้วแต่คือเก่าแล้วครับผมบ่มีกินอันนี้แล้ว
อืม
อื้อหือ
จากผู้ยัง เขายังเกาะเขาเยอะ
ผมเหนียว
อ๋อเสียซื้อได้ไหม
อื้อหือ
เร็ว
เก็บรอบนึงมาก
ครับ
อื้อหือ ยังเหลืออยู่นี่
เยอะ จะต้องกลับไปน้ำข่อยเลย ฝีมือดีครับผมเนื้อเพิ่นกับสดไม่ดี ถึงอาจจะบ่ว้าวเป็นแบบ มันบ่ายสองแล้วผมออกมากินที่บ่ายสองแล้วได้สำเนียงแบบว่าโหสดมาก อืม ครับผู้ชม ว้าวมาก
โอ้ มันเข้ากันเบิดหน่อยเนาะแบบกินก้อยที่แล้วมาสดอันนี้อีก
ต้มตำปลา กับเดือไก่ย่าง
พอแล้ว
หลายอย่างอะไรเขากินไปบ่ทั่วถึงครับเดี๋ยวจุด เราของเพิ่นบ่แซ่บมันสิเหลือ โอ้พริกเผ็ดดีเพิ่นหนาร้องเลย <laughs> ป๊าดแต่ว่าตำปลามันเผ็ดรุนแรง อืม แซ่บครับดีครับผม ต้มเครื่องในด้วยครับ สุด
สดอย่างตอนเนี้ย
อืม
เอา
ขอโทษที่
ครับที่ชูไหลครับ หางยังจะอย่างจากวงอย่าง
มาสิเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวแซ่บกว่าหมู ส่งไทยครับผม นี่นะครับผม
ก้อย
โน่หนึ่งอืม แซ่บที่สุดในงานนี่เลยในตอนสั่งมาตอนนี้ ก้อยเพิ่นแซ่บอีหลีครับโหโหดฝีมือ
ก้อยกระตำหุ้งกระต้ม
อืม สุดยอด แม่นครับเข้าไป แต่เขาเกิดจำไปครับผม จะมาปิดงานเจอมันเจอปล่อยมันจะเหงาทำหลัดสั่งตำปลาครับปลาเผาครับ ปิ้งไก่มากเลยเฮ้ย สุดยอด เนี่ยตำปลาที่พ่นมาครับผมสีแบบนี้แหละ มีไก่ย่างที่ดีไปที่นี่จบ อืมนัวลึก ยอมรับเลยครับ
เริ่มรู้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวพริกอันหน่วยเดียว สุดยอด เดี๋ยวหอยทักไป กินกับนงเนยมันฟัง หลายเป็นนี้ครับมันเป็นหน่อยครับ
กำลังอยู่ไร
พอเลยครับมัน จุก แต่ต้มจะเรียนอีกเรื่อยอยู่ ประเด็นเขาโซ่เพชรได้
ไอ้ตานี่เอาอยู่
เอาไหม
แม่นบ่
โอ้เผ็ดครับผม แต่เผ็ดก่อน
เอาที่สี่ก็แล้ว
เอาละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไม่ยังจะฝากวะ
อ๋อฝากกันหน่อยครับผมต้อง ทักน้องกรุงใหญ่ครับผมพิมพ์ออกไปเป็นภาษาไทยครับผมโอ้ลืมเลยไอ้ลืมมันฝากช่อง เจอกันในช่องครับผมให้กำลังใจเขาไปให้กำลังใจได้ครับผม ขอบคุณไปดวงหนาครับช่องฮักน้องกรุงใหญ่ครับผมขอบคุณครับ
จำรหัสเขาได้บ่ล่ะ
เบิ่งใหญ่แล้ว
<laughs> หยอกหยอกครับ
ช่องเก่ากับว่าอะไรเงี้ยหรอกแต่ว่ามันคือยังมีคนเขาอยู่เนี่ย
ครับผม อืมคือไปดูครับไม่หมูกินได้หลายนี่ครับ อยากไม่เพิ่มกิน เผ็ดไปละ